ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางสาว Thanyawarapohn อุดมเดช
สวัสดีค่ะนั่งที่ได้ค่ะ อ่ะโอเค วันนี้นะคะคุณครูจะมาขึ้นเรื่องใหม่เนาะเกี่ยวกับหน้าที่ของเครื่องมือต่างๆในโปรแกรม Microsoft Word เก่งมากค่ะ ก่อนจะไปขึ้นเรื่องนี้นะคะคุณครูอยากจะถามว่าคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย คาบที่แล้ว
ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ถาม และทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมา คือวิธีการเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Word
อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนคุณครูมีเกมมาให้เล่น อ่า มีเกมมาให้
ผู้สอนได้ให้ผู้เรียนร่วมเล่นเกมในเว็บไซต์ WordWall โดยการสุ่มชื่อนักเรียนออกมาเล่นเกมและตอบคำถามร่วมกัน ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นและความสนใจในเรื่องที่จะเรียน
เออ อ่ะรู้สิผู้โชคดีคนนั้นคือ แบงค์เออคนแรก คนแรกอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าเปลี่ยน ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเราลงแบงค์ออกยัง อ่ะ อ่ะคนที่สอง ใครเอ่ย อ่ะเราจะให้ปลาย ออกมาสุ่มแดดเอออ่ะเพราะว่าไปนั่งอ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะไปมา เลือกคนต่อไป วันนี้ได้ใครแล้วนะ ได้แบงค์ได้ ปลายเออเอาให้ไป อ่ะ คนที่สาม ใคร แตมแตมแตมอยู่ไหน แตมอยู่ไหน โอเคเอาไปเชิญเอาแตมมา โทมัส แบงค์ ใครนะ ปลาย แตม อีกคนอีกคนใช่ไหมอีกสองคนอ้าวแตม คนที่สี่ค่ะ แบงค์แบงค์ไหน เออโอเคเอาแบงค์มาแบงค์มา คนสุดท้าย อยากได้เต็มไหม ได้เหรอทำไมอ่ะ ไม่ได้ อันนี้ยัง อ่ะ คำถาม ข้อที่หนึ่ง สัญลักษณ์นี้ มีหน้าที่อะไร A B C อะไร อะไรนะตอบ ต่อไป อ่ะลองตอบดูสิ เอ้ยไม่ต้องตบมือให้ตัวเองหน่อย ได้หมดแล้วร้อยคะแนนไหม อ่าได้โบนัสเพราะเราตอบเร็วค่ะอีกสามอีกสามคะแนน ข้อที่สองช่วยกันอ่านคนคนที่สองใครนะ ตอบ ต่อไป อ่ะลองตอบดูสิ เอ้ยไม่ต้องตบมือให้ตัวเองหน่อย ได้หมดแล้วร้อยคะแนนไหม อ่าได้โบนัสเพราะเราตอบเร็วค่ะอีกสามอีกสามคะแนน ข้อที่สองช่วยกันอ่านคนคนที่สองใครนะ A B หรือ C A B B อะไรเอ่ย ฮะ อะไรอะไร อะไรอะไร ฮะ อ่ามีโบนัสเราค่ะ เราจะต้องได้เท่าไหร่สองร้อยคือเยอะสุดนะ อ่ะเอาตรงไหน เอาตรงไหน อ่ะโอ้ย เก่งมากเก่งมาก โอเคค่ะเตรียมข้ออ่ะช่วยกันอ่านเรื่องหน่อยค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเรื่อง
ขั้นสอน ผู้สอนได้อธิบายเนื้อหา โดยใช้สไลด์สอนและคอมพิวเตอร์ เป็นสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเห็นภาพมากยิ่งขึ้น สามารถนำความรู้ไปใช้ในโปรแกรมได้จริง
ของหน้าต่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ อ่าเห็นกันไหม เห็นกันหรือเปล่า เรามาดู แถบที่หนึ่งเห็นตัวเลขหนึ่งไหมอ่ะเห็นชัดหรือยัง หมายเลขหนึ่งนักเรียนเดาซิว่ามันคืออะไร ไม่ใช่แถบเห็นสีแดงไหมสีแดงที่ครูใช้กรอบเนี่ย แท็บเครื่องมือ ไป ต่อไป อ่ะ เมนูไฟล์ ทุกคนคลิกเข้าไปที่เมนูไฟล์สิ อ่ะคลิกเข้าไป เจอแบบนี้ไหมคะ เห็นไหมเห็นคำว่าไฟล์ไหม
เห็นครับ
อ่า เอาไว้ทำอะไรเอ่ย รวบรวมคำสั่งต่างๆ ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการจัดเอกสารไฟล์ประกอบด้วยอะไรบ้างเอาเริ่มอ่าน การสร้าง
การสร้างเอกสารใหม่ การเปิดปิด การบันทึก การพิมพ์ การแชร์เอกสารกับบุคคลอื่น การส่งออก บัญชี คำสั่งตัวเลือกสำหรับ
อันนี้ครูจะข้ามไปแล้ว อ่ะ ลองมาดูค่ะ แท็บเมนูหน้าแรกอ่ะทุกคนเข้าที่แท็บเมนูหน้าแรกสิ เข้ายัง เราจะลองมาดูทีละไอคอนเนาะ ลองมาดูทีละไอคอน อ่ะ ไอคอนแรกค่ะ ฟอนต์ ฟอนต์คือยังไง เอาไว้เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ เออ เก่งมาก เอาไว้เปลี่ยนรูปแบบ เมื่อเราเรียนจบเสร็จแล้วนะคะ เพื่อทดสอบความจำและความเข้าใจ ครูจะให้เราเล่นเกมเนาะ ให้เราเล่นเกม ตอนนี้เราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มเท่าๆกัน ตอนนี้ กลุ่มนี้คือกลุ่มแรกอ่ะกลุ่มแรกยกมือ กลุ่มแรกยกมือฝั่งนี้ฝั่งนี้สองแถวแรก กลุ่มแรก
เมื่อเรียนเนื้อหาเสร็จ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากขึ้น ผู้สอนมีกิจกรรมการเล่นเกมเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน ผู้สอนได้อธิบายวิธีการเล่นเกม จากนั้นให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มเท่าๆกัน เพื่อเล่นเกมร่วมกัน ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการจำไอคอนของโปรแกรม และหน้าที่ของเครื่องมือโปรแกรม Microsoft Word
ให้เวลาถึงสาม
เมื่อเล่นเกมเสร็จ ผู้สอนให้กลุ่มที่ชนะออกมาหน้าชั้นเรียนเพื่อตรวจสอบความถูกต้องร่วมกัน จากนั้นร่วมกันสรุปเนื้อหาที่เรียนในชั่วโมง
ถูกนะ ต่อไปสอง ถูกไหม
ผู้สอนได้แจกใบงานเพื่อให้ผู้เรียนได้ทบทวนสิ่งที่เรียน และให้ผู้เรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และนัดหมายการส่งใบงานในชั่วโมงถัดไป ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณค่ะ